ข้าคือเทวดา
เบสมันไม่ใช่เวลาเล่นนะเดี๋ยวตัวเองต้องไปออกกองนะรู้ไหม
ข้าจะไปเช็คประชากรที่นี่
เช็คทำไม
ก็ข้าจะเช็คอะ
มึงบอกว่าขอนู่นขอนี้ได้มึงดูสภาพคนที่
มีอะไรให้ข้ารับประทานเสวยไหม
เสียเวลานานแล้วเบสมาแล้วน้องแกนน้องแกนมาแล้วหล่อนเจอคนนี้ไปหล่อนหายบ้านแน่ ทำอะไรเบส
ไปไหน
อะไร
อันนี้คืออะไร
หล่อนจะไปผู้ดงเหรอ
หล่อนอะไรของเจ้าเจ้าพูดอะไร
หล่อนอะไรของเจ้าเจ้าพูดอะไรเจ้าอะไรของหล่อนล่ะ
บังอาจเรียกฉันว่าเจ้าหล่อนนะคืออะไรไม่ได้ข้าคือเทวดา
เทวดาไหน
ข้าคือเทวดา
เบสมันไม่ใช่เวลาเล่นนะเดี๋ยวตัวเองต้องไปออกกองนะรู้ไหมเนี่ย
ออกกองคืออะไรข้าไม่ว่างข้าต้องไปพบปะประชาชน
คุณแล้วทำไมทำกับผู้หลานแบบนี้
หมาเทวดาของข้า โอ๊ย
แต่งตัวลุกอะไรอ่ะ
ลุกเทวดา เจ้าไปไหนเจ้ามาคุยกับเจ้ามานั่งให้เรียบร้อยเจ้าอย่ามายืนพอดีกับข้าไม่ได้มันไม่โอเค เจ้ามานั่งแล้วนั่งหรือเจ้าจะนั่งบนอาสนะของข้าก็ได้
ไม่นั่งหรอกเย้มีแมลงหรือเปล่าก็ไม่รู้มีหนอนหรือเปล่าก็ไม่รู้
เจ้าอย่าไม่ได้เจ้าเจ้าอย่าเล่นของสูงของข้าแบบนี้นะ
สูงจริง
ดูหน่อย
ไม่ได้คนมีบุญเท่านั้นต้องจับ
หนอน
ไม่หนอนคือเพื่อนรักของข้าเองที่นี่มีอะไรให้ข้าเล่นบ้าง
ฮะเล่นอะไรเตรียมของไปออกกองเบสอย่ามัวลีลาเร็วๆ
เจ้าเลี้ยงสัตว์ผู้สูงส่งด้วยเหรอ
เจ้าเป็นเทวดาจริงเหรอ
เป็นจริง
สวรรค์ชั้นอะไร
สวรรค์ชั้นหนึ่ง เพราะว่าเพราะว่าข้าเป็นยุคบุกเบิก
และนี่คือคลิปแกล้งความจำเสื่อมของเบสแน่นอน
ชัวร์มันไม่อยากเตรียมของพี่เอกวันนี้ของเยอะ
เตรียมอะไรฉันเป็นเทวดา
สวดดิอ่าเป็นเทวดาสวดดิ
เทวดาของแม่เทวดา โอเคจ้ะเฮ้ยหล่อนลบหลู่ลบหลู่
หล่อนเหรอหล่อนเหรอ
ฟังนะข้าลงมาโลกของเจ้าข้าก็ต้องทดลองทางการพูดของเจ้าบ้าง
อะไรเทวดาไม่ยืนติด
ที่นี่มีกี่คน
เทวดาไม่ยืนติดพื้นดิน
ไม่ได้ฉันก็ต้องปลอมตัวเป็นมนุษย์ไงล่ะ ที่นี่มีกี่คน
ร้อยคนอยู่ข้างบนสองร้อย
ได้ข้าจะไปเช็ค
ได้เหรอ เทวดาเทวดา
เทวดาไม่มีการกลัวพวกเจ้าโดนหลอกข้าจะไปเช็คประชากรที่นี่
เช็คทำไม บอกว่ามีสองร้อย
ก็ข้าจะเช็คอ่ะ
สมัยนี้คำหัวพี่เลยเหรอ
ได้ เฮ้ยหรือเจ้าอยากเป็นสมุนข้าไม่ถ้าเจ้าเป็นสมุนข้าข้าจะพิจารณา
ข้าทำไมใครหล่น
อาจจะไม่ใช่ของข้าข้าไม่ได้ใส่ก่อน ไปขึ้นข้างบน
เจ้าไปไหน
เจ้าตามมา
ทำไมอ่ะ
ไอ้นี่ไม่อยากไม่อยากทำงานไอ้นี่หาเรื่อง
ยุคความจำเสื่อม comeback ไปเนี่ย
กูแรงมาก
โอ้ย
โอ้
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
เจ้าคือใครกัน
ถ่ายอะไรอ่ะ
เฮ้ยออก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 หน่อยออกเจ้าออกไป
พี่มาเดียว
เจ้าเจ้าออกไปเร็ว
เขาบอกว่าเขาเป็นเทวดา
ถ่าย TikTok
ข้า
เป็นเทวดา
ใช่เป็นเทวดาอยู่ระดับเดียวกับเราไม่ได้เขาสูงส่งมาก
ท่านออกไปเขานั่งเร็ว
ถ่ายอะไรน้อง
เขาน่าจะความจำเสื่อมอ่ะ
อะไรอ่ะ
มงกุฎมิสยูนิเวิร์สเอาไป
คืออะไรข้าไม่เคยดู
โอลาลินิเวโซ
โอลาโอลาโอลา
ไอ้เบสทำงานเยอะไป
บังอาจเรียกข้าว่าไอได้ยังไงอะไรเนี่ย เจ้านั่งสูงพอๆกับข้าเจ้าลงมา ทุกคนนั่งพื้น
เป็นบ้าเหรอ
ทุกคนนั่งพื้นข้าเป็นเทวดา
เอางี้ผมรู้จักหมออยู่คนหนึ่งหายบ้าแน่นอนเดี๋ยวผมไปตามเขาแป๊บหนึ่ง
ไม่ได้
รอแป๊บหนึ่งมา
นี่ก็ไปเทพ
คนนี้เป็นบ้าไม่สามารถขึ้นสวรรค์ได้ข้ากำลังร้อนพอดีเลย ช่วยปัดเป่า
ได้เลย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 
เฮ้ยเจ้าไม่ได้ขึ้นสวรรค์แล้วทำไมทุกคนยืนอยู่ทุกคนต้องนั่งลง นั่งลงไม่เจ้าเจ้าเจ้าเฮ้ย
ข้าขอโทษ
เจ้าต้องนั่งด้วย
นั่งก่อนได้ป่ะเมื่อยเมื่อยขา
เฮ้ยนั่งล่าง
โซนดีโซนดีโซน
ไป
อุ้ยอุ้ย
แย่มากแย่มากตายแล้วไม่เห็นเลยเย็นเลย
ก็กูไม่ได้มาให้มึง
เฮ้ยพูดกูไม่ได้
ข้าขอโทษท่าน
หัวเออหัว
บริการเลยอะ
บริการ
เจ้าเป็นสมุนข้าได้ข้าได้ข้าได้เจ้าจัดการให้ข้าหน่อย
มันหนัก
ทำได้ยังไง
มันหนัก
อันนี้นะข้าก็แบบ
นี้ทำดีหรือทำบาปครับ
ทำบาป
เพราะอะไร
เพราะว่าเป็นคนไม่ดี
กรรมก็เลยมาทำให้หัวเถิกหรือเปล่า
อาจจะมีบ้าง แต่ต่อไปมันอาจจะไปอีกถ้าเจ้าเป็นสมุนข้าข้าจะทำให้ผมมันกลับขึ้นมา
ไม่ไม่ได้ดีขึ้นเลยอ่ะ
เจ้าจะหายไหม
เจ้าไม่ได้ต้องเรียกข้าว่าข้าเทวดาข้าเป็นเทวดาโอ๊ย
เทพเทพเทพข้าทำไมกับเทพได้บ้าง
ท่านมาอยู่
ไหวได้ไหวได้ ข้างบนห้องนี้ไม่มีเพศนะรู้ไหม
โอ้
ผู้หญิงผู้ชายโดนหมดนะ
ได้
เข้าใจไหม
เข้าใจเข้าใจ
ท่านเอาไอ้นี่ออกไปไกลๆข้าหน่อยได้ไหมมีใครร้องเรียนอะไรข้ามาหรือเปล่าข้าได้ยินจากสวรรค์ข้าก็เลยลงมา
โอ้โหเยอะเลยอ่ะ
ขออะไรได้บ้างขออะไรได้บ้าง
คือขอได้ทุกอย่าง
ไม่แล้วถ้าขอเงินเพิ่มไม่ได้ไหม
อาจจะไม่ได้เพราะข้าไม่ใช่
ข้าขอให้พร
มึงบอกว่าขอนู่นขอนี้ได้มึงดูสภาพคนที่ เขาจะให้อะไรมึงได้ไง
เขาเรียกว่าคนลบหลู่
หูปากเฮ้ยเฮ้ย อย่าบอกนะ
เอาแล้ว
แทบล้ม เฮ้ยโคชี่
ถ้าสมมติว่าทุกคนจะขอทุกคนจะต้องเต้นให้ได้
ไง
เต้นแบบ Hit Me Up
เฮ้ย
เพลงนี้ดังไปถึงสวรรค์เลยล่ะ
มึงมึงบ้า
วันนี้งานมันเยอะมันเลยรับ
ไม่ผมว่าวันนี้มันไม่มีงาน
นี่
จะไปออก
ไม่เอาอยู่แล้วเนี่ยพวกเจ้าไม่โอเคเลยข้าไม่โอเคกับพวกเจ้า
มีสองอย่างนะบ้าจริงอะตัดไปเลยมันเตรียมพร้อมไม่ทัน
มันเตรียมของไม่ทัน
รุ่นพี่มึงทำมาเยอะแล้ว เข้าใจไหมแล้วก็อ้างว่าได้คอนเทนต์นี่ แกล้งบ้าไปเลยอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ข้า
ไม่ใช่
ข้าโดนโทรเรียกมาด้านบนจริง
จริงเหรอเจ้าอยู่เขตอะไร เขตตาลอยเลย คิดอ่านนึกชื่อไม่ทัน
ๆข้าข้าตัดเจ้าออกจากการช่วยเหลือแล้วเพราะว่าเจ้าลบหลู่ข้าเกินต่อไปเจ้าจะหัวล้านถึงนี่ แล้วเจ้าจะมีผมงอกที่หูอย่างเดียว
แสดงว่าเจ้าจะต้องมีมีพลังอย่างรู้อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
อยู่แล้วทุกอย่าง
วันนี้เราจะไปถ่ายงานอะไรกัน
ไม่มีทายวันนี้ไม่มีทาย
ถ้ารู้จริงก็ต้องรู้มีดิเอาเทพปลอม
ข้าข้าสามารถยกเลิกได้ทุกเมื่อ
โอ้โห
ข้าใหญ่
มึงใคร
ใครเขาบอกแล้วมันไม่อยากทำงาน
ข้าไม่อยากคุยกับคนนั้นแล้วเขาสะท้อนแสงเกิน
อุ้ย
ไออยากได้หวยงวดนี้เปล่า
เออ
ต้องเต้นก่อน
ได้ไง
เต้นให้ดูก่อน
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
เด้าเลยทำเป็นเลย ทำเป็นจังหวะแล้วร้องเพลงด้วยเร็ว
ตูนเด้า ลืมบอกไปว่าใครเขาไม่สนิทกับร่างกาย
แล้วแบบนี้ได้ไหมขอพรได้ไหมแบบเนี้ย
คนนี้อาจจะได้เพราะเขาทำมาดีตั้งแต่แรกข้าแอบข้าแอบหวั่นไหว
แสดงว่าจะให้พรเขาเป็นหวยงวด
เตรียมตัวเลยล่ะเตรียมตัวเลยล่ะเตรียมตัวเลยล่ะ
เร็ว เทพให้พร
หวยแล้ว
เทพให้พร
ดีมาก เจ้าอยู่ไหนเนี่ย
เขามีเบ้นะแต่เบ้เดินขึ้นมาไม่ได้
ไม่ได้เขาเป็นงูเขาต้องสื่อภาษาภาษาภาษา
สิบภาษา
ภาษางู
ลองคุยกับงูผ่านกระแสดู
ไม่มึงดูแฮร์รี่พอตเตอร์เยอะ
ไม่ได้
เทพอะไรมาบอกให้ทำอะไรก็ท
ข้าต้องปรับตัวกับมนุษย์ยังไงล่ะ คุยกับพวกเจ้าไม่รู้เรื่องไม่รู้ความ
ำพวกพี่ต้องพูด
ข้าหิว มีอะไรให้ข้ารับประทานเสวยไหม
เขาเป็นกึ่งเทพอยู่ยังเป็นกึ่งเทพอยู่
แต่ในร่างคน
อ่าใช่อยู่ยังเป็นกึ่งเทพอยู่
สรุปมีอะไรให้ข้าเสวยไหมเป๊ะเสียเวลาทำงานข้าจะไปกินข้าว
เอาเสวยเสวย
ใช้คำว่ากินอีกแล้วข้าฝากไว้ก่อนนะ
เออเออ
อยากขโมย
เราห่วงด้วย
เทชุดไม่รีดเลยอ่ะ
เขากลัวเราไม่มีคอนเทนต์เว้ย
อ๋อ
ใช่ป่ะ
มันไม่อยากเตรียมพร้อมมันมีพร้อมเยอะ
เมื่อกี้ชุดเทพเป็นชุดโรงพยาบาล เออเดี๋ยวพี่ให้มันไปดูโล
ใครนินทาฉันปานวาลีจะ เจ้านินทาค่ะ
ไม่เมื่อกี้ใช้ปลาที่แม่งสกปรกล้อ ไม่มีใครนินทาเจ้าเลย
เมื่อกี้ข้าอยู่รังสิตข้ายังได้ยินเลย
โอ้โห ไปรังสิตมาด้วย
ตือยาคู
ไม่ใช่ไม่ใช่ไปหาใคร
อย่าให้รู้ว่านินทาข้า
เออไม่มีไปไปไปไหนกันจะไปฆ่ามุสันมุสิไปเลย เฮ้ยเฮ้ยโอเค ที่ที่ที่
หัวละแน่
เฮ้ยเฮ้ยมึงเจอแน่ทันทีโร่
ไอ้นี่มันไม่อยากทำงานเดี๋ยวมันหาเรื่อง
หาเรื่อง
เอาไว้เอาไว้หนักๆพี่ฝากด้วยแค่นั้นแหละ
มันทำพร้อมไม่ทันจริงใช่ไหมเนี่ย
โอ้มันทำไม่ทัน
คนบ้าเลย
เมื่อวานพี่ก็ช่วยมันทำอยู่แต่มันไม่อยากทำงานมันได้งานเยอะ
อ๋อ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่งตัดต่อนั่งอยู่เนี่ย
บ้าด้วยเลย เอ้าไปไหนแล้วอ่ะพี่เทวดาพี่
วิ่งไปข้างบนอยู่ดีก็วิ่งขึ้นไปมาไม่รู้เป็นไรไม่ได้เทวดาเขา
มันไม่อยากทำงานพี่ดูมันดิ
ผมไม่มีคลิปลงร่วมมือกับทีมปะเนี่ย
ข้าอยู่นี่
เฮ้ยสามชั้นแล้วแป้ง
เฮ้ยลากเอาไว้ เทวดาบ้านพังนะคะ
ข้าไม่ได้ทำ
โอ้โห ช่วยวางทีไอแผ่นเนี่ย
ไม่ได้มันคือใบเบิกบุญของข้า
บุญเหี่ยวจัด
มันผ่านมาหลายร้อยปีแล้วยังไงล่ะ
หลอนเอาออกไปมันมีหนอน
ไม่ได้ข้าไม่มีหนอน
ใกล้ถึงเวลาออกแล้ว
เห็นหมาข้าไหม
ไม่งั้นข้าจะ
นี่ไง
โอเคข้าจะยอมแลกหมาค่ะ
ถ้าเจ้าไม่บอกมาฉันจะเอากุญแจที่หูมันเดี๋ยวนี้แหละ
ไม่ได้
ขอลองหน่อย
หมามี ข้าไม่โอเค
อันนี้ออกแนวดูซีรีส์จีนเยอะกว่า ออกแนวดูซีรีส์จีนเยอะกว่าใส่ชุดนี้
อนุ
ฮะ
เทวดา
ของข้า
อ่ะ
เจ้าอยากมีบุญหรือเปล่า
โอ้พี่มีบุญอยู่แล้วครับผีกลัว
ข้ายังไม่เห็น
แล้วเจ้าเห็นผีหรือเปล่าอ่ะเจ้าเป็นเทวดา
เทวดาไม่สามารถเห็นผีได้แต่เราสามารถ add friend ได้
อ๋อ
ใช่เราสามารถรู้ได้ว่าผีอยู่ที่ไหนถ้าเราโทรจิตหาเขา
งั้นวันนี้ให้เบสนั่งอยู่คนเดียวในบ้าน
ใช่แล้วให้เบสโทรศัพท์หาผี
ใช่
ไม่เพราะว่าข้าเป็นเพื่อนกับผีเยอะแล้ว
เจ้าว่าเทวดากลัวปืนเนิร์ฟหรือเปล่า
เทวดาอาจจะไม่กลัวปืนแต่มีอันนึงที่เทวดากลัวแน่
ข้าอยากมีสมุนเจ้าพูด
ออกกำลังกายไหม
เจ้าปาดเปลือกมาก
มีอย่างหนึ่งที่กลัวมาก
คือ
เจ้าไปไหน
เทวดา
เจ้าไปไหน เก็บแฟนเจ้าหน่อย
เดี๋ยวเจ้าจะยืนไม่ติดพื้นแล้ว
ใช่ไงเพราะข้าเป็นเทวดาข้ายืนติดพื้นไม่ได้
ขึ้นไปบุญ โดนลงโทษวะ
เห็นไหมล่ะข้าบอกแล้วว่าคนไม่มีบุญคนลบหลู่จะต้อง
ไม่รู้เลย ข้ามีอาหารมาให้เจ้าเสวย
อันนี้ดีมากอาหารของลูกศิษย์ไทย เจ้าข้าฝากหน่อยได้ไหม
ได้
เจ้าหลายเจ้าหลาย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 
พวกเจ้าลบหลู่พวกเจ้าไม่น่ารัก
หลายหลาย
เออ
เจ้าข้าว่าเหมาะกับเจ้า
ใส่แล้วมันจะเป็นบ้าเหมือนเจ้า
ข้าหิวข้าวข้าอยากเสวยข้ายังไม่ได้เสวยอะไรเลยพวกเจ้าไม่น่ารัก
ไม่น่ารักหรอ เดี๋ยวเวลาคิดไม่ทัน
แตงจ๋า นี่ลูกของเรา
มาแล้วมาแล้วเทวดาจะเดินแล้วโอ้ย
เทวดา เทวดา
อะไรอ่ะ
เทวดานั่งก่อนเทวดานั่ง โอ๊ยข้าเอาของมาเส้นเจ้า
อะไรอ่ะ
แน่นอน
เจ้าบังอาจลบหลู่ข้า ข้าไม่โอเค ตัวอะไรนะ นั่นคือตัวอะไร
ไม่รู้อะไรหน้าตามันนอนเลย
ข้าขอดูชัดๆหน่อย
อุ้ย
น่ากลัวอยู่ข้าไม่โอเคข้าเหนื่อยมาก
มันมีห้องรับรองอยู่ค่ะท่านเทวดา
โอ้ยเจ้าพูดถูกหูมาก
นี่ไงตรงนี้เลย
ตรงไหนจ๊ะ
มาจ้ะ
ยังไงจ๊ะ
มีสมุนด้วยจ้ะ
สมุนตัวนั้นพอจะมีบุญอยู่
มีเข้าไปเลย
ข้าข้าว่าสรีระข้าจะใหญ่เกินไป
ไม่ท่านนั่งตรงนี้แหละ
ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวบุญข้ามันจะถูกอัด เจ้า
ไปไหน
เติมน้ำก่อนละ
เจ้า เจ้าคือโสดาป้อม เจ้าเคยฟังเพลงนี้ด้วยเหรอ
เจ้าคือโซดา
เจ้าไปไหน เจ้าไปไหนเจ้าไปไหน ทำไมที่นี่มีแต่คนแปลกๆเจ้าไปไหน
ข้าไง สมุนเปื้อนอึไปล้างตัวก่อนเขามาแล้ว
นั่นคนนี้คือโซดาป๊อปไหม
คนนี้เหรอ
ใช่คนนี้เป็นโซดาป๊อปด้วย
มีแวว เจ้าคือโซดา นี่แหละคนนี้ฉันให้เป็นลูกสมุนข้างข้างกายข้าได้เขามีบุญข้าหิวข้าวทำไมไม่มีใครให้ข้ากินข้าวเลย
เจ้าก็ต้องไปหากินเอาเอง เพราะคนที่นี่หากินเอาเองหมด
ถ้านั้นข้าจะเรียกราชรถไปเอาข้าวกับข้าวกับปลาให้ข้าข้าต้องไปเปลี่ยน ชุดแล้วเพราะว่าถ้าข้าไม่เปลี่ยนข้าจะออกไปแบบไม่เต็มยศซึ่งมันจะออกไปไม่ดีมากฉันข้าไปละ
A few moments later.
ข้าจะไปกินข้าวชุดข้าพร้อมแล้ว เจ้าไปกับข้าไหม
ไม่ไป อย่าบอกใครนะว่ารู้จักข้าขอร้อง เราไปได้ปะน่ะ
อะไร มันไปข้างนอกเหรอฉันพามู่หลาน
ใช่ไปซื้อข้าว
ฉันพามู่หลานอาบน้
นางบอกนางหิวข้าวถ้างั้นไปกินข้าวเองก็ได้บอกไปซื้อข้าวเองก็ได้
อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย ล็อกเลยไม่ต้องเปิดให้มันล็อกเลยเฟิร์นล็อกเลย
น่ากลัวมากเหมือนผี เปิดให้มันเปิด
เปิดเปิดเปิดมันงอน
ไหน
เฮ้ยเทวดา
เดี๋ยวนะมันจะไปเข้าหลังบ้านมันจะไปเข้าหลังบ้าน
งอนเฉย ล็อกหลังบ้าน
ไหนวะ
เอ้าข้างบ้าน
เอา
ไปแล้ว
วิ่งเป็นผีเลย
เปิดให้มันมา
เชิญเจ้าค่ะเชิญเจ้าค่ะ
หิวใช่ไหมล่ะ
นี่นั่งนั่งเลยเจ้าค่ะนั่งเลยนี่
ทำไมพูดได้แบบนี้
ใส่ชุดอะไร
ชุดไปซื้อข้าวของข้าเอง
แล้ว แล้วแล้วแม่ร้านค้าพูดว่าอะไรบ้าง
ไม่รู้ข้ามองตาเขาเขาก็จัดสำรับนี้ให้เลย
โอ้โห จะทำงานได้ยัง
เออจะทำงานได้ยัง
เจ้าดีมาก
เสียเวลานานแล้วเบส สี่โมงครึ่งละ
เจ้าสมองเสื่อมแล้วหรือเจ้าเป็นบ้า
เขาบ้ารักว่า
เอ้ย
บ้ารักคือข้าไม่มีความรักข้าไม่ได้เป็นบ้าข้าเป็นเทวดา
สี่โมงครึ่งแล้ว ฉันจะโทรหาพ่อเจ้า
เมื่อไหร่เจ้าจะเลิกเป็นเทวดา
พ่อข้าข้าบิดาข้าอยู่ชั้นบน
เดี๋ยวฉันจะโทรหาพ่อเจ้า จะโทรหาน้องแกนแน่
เจ้าไม่รู้จักเฟซพ่อข้าหรอก
น้องแกหัวลากอีซูซุติ๊กตอก
น้องแกหัวลาก
มาแล้วน้องแกนน้องแกนมาแล้วหล่อนเจอคนนี้ไปหล่อนหายบ้านแน่
ใจตัวเอง
เอามาจากไหน
หล่อนรู้เปล่าว่าฉันเป็นเทวดา
หล่อนกดไม่ได้หล่อนกดไว้หน่อย โอ้ยเดี๋ยวค่อยโทรไปนะคะ
รักแท้แพ้เทวดา
ข้าไม่มีความรักข้าไม่มีความรัก
ไปไหนโอ้ให้เซลก่อน หายบ้าหรือยังตื่นเลยล่ะตื่นเลยล่ะตื่นเลยล่ะ
ตื่นเลยล่ะเจอเทวดาไปแฟนเก่าเทวดา ขอกลับไปตั้งใจทำงานก่อนดีกว่า
สรุปงานเสร็จยัง
งานเสร็จแล้วแต่งานมันเยอะก็เลยบ้าก่อน
หายบ้าเลย
บ้าเลย
ลุงยี่โทรแต่แรก
ไม่เห็นชุดอื่นไม่ว่าเลย กูไปไม่ต่อไม่ถูกเลย
แล้วมันเร็วมากอะแค่หันไปแค่นี้มันรู้เลยว่าใครอะเร็วมาก เจอคนนี้ไปหล่อนหายบ้านแน่
ก็ชอบมานานไงเลยรู้ ชอบมานานเลยรู้ว่าเขาเป็นใคร